ก็เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาที่ได้กันนะครับ นี่นะครับผม ก็ ไซส์ก็ งามๆนะครับ ใช้ แมงเม่าน้ำนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมมีหลายตัวอยู่นะ แกะออกมา ว่าไง โดนนะครับตัวนี้ โอ้โหน่าจะไซส์นะครับท่านผู้ชม ปลาสะ ผมไม่ปล่อยครับเพราะว่าเบ็ดผมมัน อดทนนะครับผม นี่ ตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับ นี่ เจอไซส์ครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้น่าจะ ไซส์หน่อยนะครับท่านผู้ชมมันสู้นะครับ สู้มากเลยนะครับผม ปลาอะไรเนี่ยปลาบินหรือเปล่า นี่ เจอไซส์อีกแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ มีไซเดอร์ ในวันนี้ สุดยอดครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ตกปลา หมายเดิมนะครับผมโดยใช้ แมงเม่าน้ำนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ คล้องนะครับผม นี่ ก็ตกเป็นขอเดียวนะครับวันนี้ เอาละครับ นี่ โห ไซส์สวยๆเลยท่านผู้ชม ไซส์สวยๆเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมมีหลายตัวอยู่นะครับ แกะออกมา ปั๊บนี่ โอ้ท่านผู้ชม ไซส์สวยนะครับ แมงเม่าน้ำอาการไวมากนะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ น่าจะ
Nah, gede ya.
อื้อหือ อื้อหือท่านผู้ชม อื้อหือ โดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วไซส์นี้น่าจะ ไซส์ใหญ่นะครับ อือหืออื้อหือแรง แรงครับแรง แรง อื้อหือตัวใหญ่อยู่นะครับ
เอ๊ะทำไมแปลกๆนะถึง ข้างทุกครั้งอย่างเงี้ย ติดต่อเนาะเนาะ
อื้อหือท่านผู้ชม เจอไซส์แน่นอนตัวนี้ โอ้โหปลาทูอีกแล้ว
โอ้เหมือนว่าเสียแต่
เจอไซส์ครับท่านผู้ชม มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับปลาครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โดนอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้น่าจะ ไซส์หน่อยนะครับท่านผู้ชมมันสู้นะครับ สู้มากเลยนะครับผม อือหือ ปลาอะไรเนี่ยปลาบินหรือเปล่า มัน ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับท่านผู้ชม มือหนึ่งกล้องมือหนึ่งปลา
คิดไว้แล้วนะ
อือหืออือหืออือหือ ปึ๊บ นี่ เจอไซส์อีกแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ มีไซเดอร์ ว่าไง โดนนะครับตัวนี้ โอ้โหน่าจะไซส์นะครับท่านผู้ชม อื้อหืออื้อหืออื้อหือปลาสะ ผมไม่ปล่อยครับเพราะว่าเบ็ดผมมัน อดทนนะครับผม นี่ ตัวนี้น่าจะมีไซส์นะครับ นี่ ก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับท่านผู้ชมมือหนึ่งกล้องมือหนึ่งหลิวนะครับ เจอไซส์แบบนี้ก็ถือว่า ฟินอยู่นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวครับสุดท้าย
ตัวเล็กครับตัวนี้ โดนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไซส์นี้งามๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เจอไซส์อีกแล้วนะครับ นี่
เพิ่มเป็นฐาน
ตัวนี้เอาหางกินนะครับ น่าจะไซส์นะครับตัวนี้ดูอาการขึ้น ปลาทูอีกแล้วนะครับ โอ้โหเหยื่อ เอาแล้วปึ๊บนี่ สุดยอดนะครับ ด้วยด้วงหน่อไม้ มาทางริวสองเจ็ดนะครับผม อาการเป็นยังไงนะครับ อือหือแห้วเหมือนกัน
หน้ามันกัดเสาในบ้านไม่หมด
สุดด้วงแมงเม่านะครับผม ถอนถอนหรือจม
เรียบร้อย
ปึ๊บนี่เรียบร้อย น่าจะไซส์นะ ท่านผู้ชมดูอาการ ไปมานะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ไซส์นี้เป้งๆนะครับ แรงแรง ท่านผู้ชม ขอดูใกล้ๆหน่อยดิ
ห้าหกนิ้ว
ท่านผู้ชมดู สุดยอดเลยนะครับผมตัวนี้ สุดแมงเม่า ตุ๊บ อือหือน่ะอะไรมันจะไวขนาดนี้ท่านผู้ชมดู อือดี สูตรนี้ ปลาคงต้องมาทั้งหนองเลยนะครับโอ้โหท่านผู้ชม สุดแมงเม่าน้ำนะครับ ปลา สองตัวครับผมท่านผู้ชม ขออนุญาตครับ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง งามงามไซส์งามงาม สวยสวย ก็ เป็นปลาตัวสุดท้ายของ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ได้เวลาที่ต้อง กลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามาดู ดูยอดปลาว่า ได้เยอะแค่ไหนนะครับผม ยอดปลาที่ได้กันนะครับ นี่นะครับผม ก็ ไซส์ก็ งามๆนะครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมวิถีชีวิตคนบนดอยเปานะครับสวัสดีครับผมก็ คลิปนี้ก็ได้ ปลาไซส์ สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัว สามนิ้วสี่นิ้วก็จะปล่อยนะครับ ก็จะเอา ตัวใหญ่ๆไปนะครับ ท่านผู้ชมดู ตัวใหญ่ๆไซส์ ห้านิ้วห้านิ้ว ไซส์สวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาพอที่จะกลับไปกินนะครับผม ไปกันเลย หาบกลับบ้านอีกแล้ววันนี้ สุดยอดครับ